วันนี้พี่ฟีนกับน้องฟาเรียนะคะ จะมารีวิวใช่ปะคะเดี๋ยวนะหนูแกะก่อนนะ เดี๋ยวพี่ฟีนกับน้องฟาเรียนะคะ จะสร้างบ้าน
น้องไม่มีแขน G N C บล็อก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบช่องฟินฟาแฟมิลี่
แฟมิลี่เย่ วันนี้พี่ฟีนกับน้องฟาเรียนะคะ จะมารีวิว
ก่อนที่จะรีวิวเราต้องบอกก่อนนะทุกคน วันนี้เนี่ยพี่ฟีนกับน้องฟาเรียเนี่ยก็ได้สั่งซื้ออะไรไม่รู้
อะไรอ่ะพี่
ซึ่งป๊าป๊าไม่รู้ว่าพี่ฟีนกับน้องฟาเรียสั่งซื้ออะไร เพราะว่าไปแอบสั่งซื้อกับคุณแม่มานะ
ใช่
ทีนี้ป๊าป๊าก็เลยอยากรู้ว่าอะไรที่พี่ฟีนกับน้องฟาเรียสั่งมา เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันดีกว่าทุกคนว่าคืออะไร แต่พี่ฟีนกับน้องฟาเรียรู้อยู่แล้วแต่ป๊าป๊ายังไม่รู้อ่ะเรามาดูเราลองเปิดดู
เดี๋ยวพี่ฟีนแกะให้
ดูในยูทูบในก็รู้
โอเคหนู บล็อกแม่เหล็ก
ใช่ปะคะเดี๋ยวนะหนูแกะก่อนนะ
มันคืออะไรพี่ฟีนนี่
มันแกะยังไงอ่ะอ๋อนี่ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทายสิคะ
โอ้
เดี๋ยว
มันคืออะไรลูกอะไรนี่เยอะแยะเลยนี่
ไม่บอกว่าต้องทาย200 ชิ้น
อ๋อนี่คือ200ชิ้นอ๋อ
บล็อกอะไร
บล็อกบัตเตอร์
ไม่ใช่
บล็อกอะไรคะ
บล็อกอะไรลูกก็เรียกบล็อกอะไร บล็อกมาเล่น บล็อกมาลี่อะไรนะ
บล็อกเพชร
บล็อกเบะ อ๋อออกเสียงเลยออกเสียงเลย
บล็อกแม่เหล็ก
อ๋อบล็อก บล็อกเบะบล็อกเบะ
บล็อก
คือทุกคนป๊าป๊าไม่รู้จักจริงๆนี่เขาเรียกอะไรนะลูก
บล็อกแม่เหล็
แม่เหล ก
อ๋อเหมือนกันไหมกับเลโก้ลูก
ก
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
บล็อกแม่เหล็กจะไม่เหมือนกับเลโก้นะคะ เพราะว่าบล็อกแม่เหล็กเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ดูนะ
อ๋อไหนลองดูดิ
เนี่ยมันจะติดกันเนี่ยนะ
อ๋อมันเป็นแม่เหล็กเหรอ
ใช่มันไม่มีแบบถ้าสมมติว่าเป็นเลโก้เดี๋ยวไปหาตัวอย่างมาแป๊บนึงค่ะรอแป๊บ
Okay.
เลโก้มันจะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะมีแบบ
อ๋อ
เสี้ยนๆแต่อันนี้คือมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่
คือเอาป๊าป๊าเข้าใจแล้วคือเลโก้เนี่ยมันจะมีตัวล็อกตรงนี้ให้เราก็ใส่เข้าไปในบล็อกตรงนี้ใช่ไหมบล็อก
ใช่ค่ะ
แต่เนี้ยก็คือบล็อกสี่เหลี่ยมใช่ไหม
บล็อกแม่เหล็กอ่ะ
บล็อกแม่เหล็กก็คือมันจะเป็นแม่เหล็กดูนะครับทุกคนดูนะครับ เห็นไหมมันจะวิ่งเข้ามาหาเลย
แล้วก็อันนี้ถ้าสมมติว่าเป็นโมเดลอ่ะมันจะไม่สามารถถอดออกได้ถอดได้ละค่ะแต่มันจะถอดยากเดี๋ยวพี่ฟีกับน้องฟาเรียนะคะจะสร้างบ้านแล้วมาดูกันดีกว่าว่าบ้านของเราสองคนจะหน้าตาเป็นยังไงไปเลย
หนูที่สร้างต้นไม้ก่อนเดี๋ยว หนาทำไมหนามีอันเดียวก็บอกว่ามันสูงมันก็เลยได้อะไรก็ไม่เดิมมาละ2 4 5 6หนูก็ไม่สร้างก่อนสร้างอะไรหนูก็สร้างไงหนูสร้างอะไรจำไม่ได้ เอาอะไรก่อนไหนอะตัวสีดำเขามันเดิน ไม่ได้อะติดสีดำมันเดินได้นี่นี่อยู่สีดำนี่ใช่มันเดินได้
เราจะประกอบอันนี้
ทำไมอ่ะ ก็ทำไมไม่เข้าให้หนูมอง น้องไม่มีแขน
โอเคค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการแยกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเริ่มสร้างกันเลยไปกันเลย
Okay.
ตอนนี้พี่ฟิกับน้องฟาเรียได้ตัวละครมาแล้ว
มังกร กับคน
มันเหมือนกันมาก แต่ว่าชุดม่วงจะเป็นของฟีนแล้วก็ดาบจะม่วงจะเป็นของฟีนส่วนดาบเขียวจะเป็นของน้องฟาเรีย แล้วก็ชุดก็เอาแบบมิ้นท์นิดนึงก็เป็นของน้องฟาเรียนะคะ เรามาเริ่มสร้างกันเลยห้องแรกนะคะพี่ฟีนสร้างเสร็จแล้วก็คือห้อง
เก็บ ทอ
สมบัติ
ง
ห้องเก็บสมบัติแล้วก็เก็บอาวุธนะคะ ก็จะอยู่ในห้องนี้เลย นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไปด้านล่างก่อน เพราะว่าเราจะสร้างห้องต่อไปกันต่อ ห้องต่อไปนะคะ พี่ฟินกับน้องฟาเดียจะเอาเป็นห้องครัว
ครัว
ไปเริ่มสร้างกันเลยไป
ไม่เราจะไม่ฟังแบบนี้ อันนี้คือแบบ อันนี้คือลาวานะคะ อันนี้ไม่จะเป็นรังผึ้งเลย ไหน ไม่ใช่ ประตูอะไรก็ได้ เอาสีอะไรก็ได้หมดทุกคนเต็มไม่เอาสีแดงเอา สีอันสีบล็อก ตรงกลาง ไม่ แล้วทำไมต้องสีนี้อีกด้วย
ทำห้องนอนกันของพี่ฟีนแล้วก็ของน้องฟาเรีย ก็คือพี่ฟีนกับน้องฟาเรียนะคะทำที่นอนมาแล้วจริงๆ คือมันได้แค่2อันนะคะ แต่ว่าเราไม่มีก็เลยเอามาเป็นทำหมอนค่ะเป็นของน้องฟาเรีย
Okay.
ตอนนี้นะคะห้องนอนของพี่ฟินก็เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฟินจะรอน้องฟาเรีย แล้วก็จะเอาทั้งหมดที่เราทำขึ้นมาแบบเลยซึ่งจะบอกว่าทุกอันมีประตูนะคะ และนี่คือเลโก้บล็อก200 ชิ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้ของพี่พีและของน้องฟาเรียได้เสร็จแล้ว เย้ ทุกคนดูสิคะ อยากจะบอกว่าสวยมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่พีกับน้องฟาเรียจะเล่นบทบาทสมมุติกัน มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนไปเลย แล้วตอนนี้ดึกแล้วทุกคนพวกเราก็ต้องนอนราตรีสวัสดิ์นะทุกคน นอนดีกว่า สมมติไปก็แล้วกันนะคะทุกคนว่านอนอยู่เช้าแล้วเอกเอกเอก <coughs> เช้าแล้วจ้าตื่นทำกับข้าวน้องพอได้กินกันไป
Okay.
ไปห้องครัวกันจ้าไปกันเลย ทำอาหารให้น้องฟาเรียกินกัน ทำอาหาร พี่ อ้าวน้องฟาเรียตื่นแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ทำอาหารให้กินนะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปนั่งรอนะโอเคไปกันเลยให้ใช่ค่ะ
Okay.
ก็เขาก็ทำอาหารไปแล้วก็ดีก็นั่งรอไป นั่งตรงนี้ก็แล้วกัน ทำอาหารเรียบร้อยเอามาเสิร์ฟปึงตึงตึงตึงสมมุติว่าเสิร์ฟแล้วก็กันนะคะ กินกันยู ฟาเรียพี่กินหมดแล้ว พี่จะไปอาบน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะ
Okay.
แต่หนูยังกินต่อนะคะเพราะว่าหนูกินเยอะแล้วหนูก็หิวด้วยค่ะพี่ อีอีอี อุ๊ยพี่รับไปแล้วรีบไปดีกว่า นี่ทุกคนน้องฟาเรียยังกินไม่เสร็จเลยอะไรหนูกินเสร็จแล้ว จริงเหรอใช่งำงำงำโอเคพวกเราไปดูห้องเก็บสมบัติกันดีกว่าไปกันเลยค่ะมาเร็วโอเคขอเอาประตูออกนะคะ <laughs> เรียบร้อยค่ะจะได้เห็นชัดขึ้นนะ โอเคนี่คือห้องเก็บสมบัติของพวกเรา ห้องเก็บสมบัติก็มีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแร่หินเหล็กเพชรทองมรเพชรมรเพชร
มารับปั๊บ
แล้วก็ emerald ทอง obsidian ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ มีหลายอย่างเลยค่ะเอาเป็นว่าไปดูเองก็แล้วกันยู
ของพี่กบ
อ้าวแล้วมานอนอะไรตรงนี้เนี่ยวันนี้ต้องมาทำงานไป โอเคตอนนี้พวกเราแต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหม
Okay.
ใช่ค่ะ
งั้นพวกเราเตรียมลงเหมืองกัน
ไปกันแล้
ไฮไฟ
วไฮไฟจึง
ไป ขุดเหมือนกันขุดเหมือนกันตึงตึง
ได้แล้วเพชร คนละอันกันนะโอเคได้
ว่า
วันนี้เราได้เยอะมากเลยค่ะ เราไปขุดเหมืองเราได้เพชรทองแล้วก็ ทองแล้วก็ ทองใน DN เพราะว่าเราไปลง DN นั่นเอง แต่เราไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะ อีอีอี <laughs> ส่วนน้องฟาเรียก็ได้มาเยอะเลยเหมือนกัน ก็ได้เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
นี่หนูได้คำนี้ค่ะ
คล้ายกันมากเลยเอาเป็นว่าวันนี้พวกเราสองคนก็ขอจบการทำคลิปเป็นเท่านี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปเลยบายวู้